สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พัสดุกล่องที่สองมาส่งละ เดี๋ยวมาแกะกัน อันนี้เขาเขียนว่าให้ถ่ายวิดีโอก่อนแกะเนาะ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะ คือใช้ไอ้ที่อัดวิดีโออันใหม่ จะบอกว่ามันต้องเอามาแขวนไว้ที่คอ ทำให้เปิดกล่องลำบากมากเลย ตอนเราก็คิดว่าเฮ้ย มันน่าจะดีนะ เพราะว่ามันอยู่ที่คอเรา แต่ต้องปิดที่อยู่อีกแต่ TikTok แบน ปรากฏว่าทุกคนคือมองไม่เห็นค่ะ ขำ มองไม่เห็นเพราะว่าไอ้โทรศัพท์มันบังอยู่ กระเป๋าคาแรงนะคะ ไอ้ CARLYN ไม่ใช่คาแรง CARLYN อันนี้เป็นรุ่น COZY ไซส์ M เป็นใบที่อยากได้มานานมากและเคย เอ่อ ซื้อของก๊อปมาลองใช้ดูว่าเฮ้ยมันจะเหมาะสมกับเราไหม ปรากฏว่าเอ้ยใช้เราก็ชอบนะคะ เพราะว่าตอนนั้นถามว่าทำไมถึงซื้อของก๊อปมา ของจริงหาไม่ได้ ซื้อไม่ได้เลยอยากจะลองซื้อมาดูว่า เอ ถ้าเกิดใส่แล้วมันจะดีไหม ปรากฏว่ามันคือดีมากนะคะ ก็เลยไอของปลอมมันก็เอาไว้ใส่เล่นๆแถวนี้ ไปตะลงตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ได้มาจาก Shopee มีโค้ดลดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ลดอีก สองร้อย ก็เหลือ เท่าไหร่นะ สองพัน นิดๆ ผ่อน ShopeePay ได้อีก มั้ง ใช่ น่าจะผ่อนได้ น่าจะห้าเดือนนะ ถ้าเกิดพลอยจะไม่ผิด เออ อะไรคือแกะกล่องแล้วฉันก็จำอะไรไม่ได้ อ่า ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ